ปิ่นแล้ว
ปู่ออกมาหาพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เอ้ย สินอนแล้วเด้อป้าลุงเอ้ย
สินอนแล้ว
หลับตา หลับตา เอ้า ป้าแพนี่
หลับ หลับ นั่น นั่น นั่น
ยังยิ้มปิ๊งๆ อยู่ เอ้า ยังก็อยากเล่นได้กว่า
ตก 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 ผู้ลงกับผู้ ลงกับผู้ใหญ่ไป ปู่ไปเด้ ปู่เด้ ปู่เด้
นอน นอน นอน
ยอก อ่ะ ลุกแล้ว
เออ นอนได้ได้นั่นน่ะ
นอนแล้วน่ะ นอนแล้ว ปู่เด้อ ให้ปู่เด้ ปู่เด้ครับ
โอ้ย ตดใส่ปู่
บ่รู้
โอ้โห
เอ้ย
เฮ้ย เขินเลย
เขิน
ว่าตดปูดปวดหัว เขินแหละ นอนนะแม่ เขินแฮง
บ่ได้ตดจะชอบ โอ้ย โอ้ย
เออ บ่ว่าแอกแอก
โอ้ย ว่าตดจะงู
มันหูเมื่ออยู่บ่น้องจะหัว
หัวหัวแล้วจะหัว
อ้าว ก็ บังได้ลูก บังได้ ทางได้บัดนี้ โอ้ เพิ่นเห็นแล้วตะเลนะกู มันได้นะ โอ้ย เสียแล้ว เสียแล้ว มาไปแล้ว มาไปแล้วตาราง โอ้ย ช่องดู ช่องมาขับไปใส่เด้ มาขับไปใส่เลยลูก มาขับไปใส่เด้
นี่คือเห็ดที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ค่ะ แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เอามานึ่ง บ่าวดาวก็สิมาตำ
มาก้อยพี่น้องเอ้ย
มาก้อยเนาะ ได้อิหยังอีกเด้ พ่อน้องดีดนี่
คืออิหยังเคยๆ ยังไงเนี่ย
มาไป ได้แนวแปลกประหลาดมาให้เบิ่งว่าซั่น เอามาเบิ่งดู ดีแล้วพี่น้อง ถ้าเพิ่นนอนเป็นตาซังคือหยังนี่
ดอกน้อยค่ะเนาะ
ฝันดีลูก มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ได้ขาตั้ง
ท่านว่าน้อยก็หลับแหละ ตั้งแต่
พี่น้องเห็ดนางฟ้า
ปีแล้วได้กินอยู่บ่ปีแล้ว
ได้กินอยู่ปีแล้วนี่ ปีแล้วนี่ก็ป้าแพนซื้อให้ บ่ถ้าจำบ่ผิด
ป้าแพนพี่น้อง
ซื้อให้นำ
เรากินเห็ดเฟืองครับผม เห็ดนางฟ้าก็ได้กิน เห็ดเฟืองก็ได้กินนะ
มาพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดี
เอาเด้อ
ปู่ก็ออกมาเล่นนำหลานคราวหนึ่งแล้วก็เข้าเมือนะพี่น้องเอ้ย
มาส่งน้ำ
มาส่งน้ำนำ พอลงดีก็เอาอันของมาให้เบิ่ง ของโบราณก็เมื่อเลย บ่ได้ซื้อว่ะ
นี่แต่มันมีเราจะหายเนาะ ต่างไม่
ถ้าคือเราอยู่ใช่อยู่ครับ
ถูกยากเนี่ย
มันอยู่ตามเพื่อนคนไปเจอ
บ่แน่เนาะ
เขาอยู่จักลิ้นตัวใหญ่อ่อย เราจะว่ายังไงเขาว่า มันอยู่ที่มันจะเป็นอันนี้
เนาะ
ปฏิเบิง
เธอแล้วคัดมาค่ะ เอาไปแซมหวังครับว่า
โอ้โหคือกันเนาะบ่เชื่อ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อซื้อเฮ็ดให้กินจ้ะ แซ่บพี่น้อง
ขอบคุณเวลาอยู่ดีไม่แห้งหารับให้รวย
ทั้งก้อยทั้งหนึ่งบ่
เฮ็ดโลหนึ่ง
ผมไม่เห็นพัก
อืม มาสักก้อยหนึ่ง
ได้ถึงหนึ่งมาเนาะ ปิ้งก็ได้
อืม แกง
พักเราจะเข้าใจไม่ได้ไปหรอกกับเรา
บ่ฮู้
มันจะเดา
นึกว่าลิ้นแล้วแข็งเลย บ่คุยเรื่องฟัง
จอยไปพุ่นแล้วอะจอยไปพุ่นแล้วขี่เขาบ้า
ถ้าเรากบเนี่ยแค่แน่ที่จะโหนึงอ่ะ หูไงน่ะ กบ เอาลิ้นแข็งกระเด็น เป็นน้ำเสียน้ำเอ็นเนาะมันแข็งมันตึง
ใครแง่แล้ววะแดดออก
เปิดไปจะเห็นแล้วเราเป็นยังก่อน
เราไปขอกโมแล้วลม
เออเราพลาดเรา
เอาไปล้างขี้หมูกับไปยักไปจะติเอาไปเลี้ยงหมูอยู่ไทย ลมลงกับตายขึ้น หมูเมื่อ ก็มาปัวกันบนได้เจอเงินไปเช่ากับป้านนี่แหละ ก็สิเสร็จไม่ได้แล้วไปจ้ะ
เส้นเลือด
จะไปผูกปัวเขา
ก็จะมีกี่เพื่อนพัก
ยังไรแล้ว
ต้องมา
ว่าคิดไหม
มาให้กินบ่
กูได้กินเหรอกูสวย
อยากกินข้าวปุ้นเนี่ยบัด พูดเอาปีใหม่ไป3-4 มื้อให้น้องเลย
ให้กับเพื่อนกิน
ข้าวปุ้นกิน
มีคนเขาก็จะขายอยู่บ่ปีใหม่
ต้องมีไหมคะวะ
โอ้ยขายอยู่
ถึงบ่ขาย
บ่ขายเขาได้ที่ได้ฉลอง
แต่เขาหยุดนะแม่
ห่วยปีใหม่
เขายุดกับเขาก็ซื้อเงินเขาก็กิน
ปีใหม่จะกิน เขาสิบ่หยุดบ่ เขาเห็นเขาบ่หยุดเนาะ
ตลาดบ่เคยปิดนะ
เขาแห่งจน
ขนาดช่วงกรานต์นะแฮะ
เขาแห่งช่วยโอกาสขายไปนะ
คนหลังมาจากกรุงเทพกรุงไทยเนาะมาแต่ต่างประเทศ สื่อใจ จ่วยๆอยู่แหละ
มาปะเจ๊ มาจากกรุงเทพก็เจ๊อะไรเงินเต็มกระเป๋า มาดูบ่พอเดือนครับเงินกระเป๋าก็จากบางอ่ะ นะครับกรุงเทพอีกแล้ว
ป้าบ่ทำน้อยไว้มาก
จากปีใหม่ แต่บ่มา อยู่ไงบ่มา เอาไปโครงการเถอะ
สงกรานต์ทุกคนขับหลายเนาะ
ปีใหม่บ้านเฮาก็สงกรานต์
น้องนี่ สิบ่ใหญ่ให้ได้บ่ ปลา
ไม่อยู่พอ
เอาเขามาลงม้วนกินไหนคือกัน
ก็ปล่อยยกทุ่งเป็นทุ่งหน่อยทุ่งหนึ่งวะ
ตะเพียนนะทาผ้ามือแล้ว รุ่นใหญ่นะ
เนาะ
รุ่นหน่อยกับนี่นะ
มีแหละเกิดมาแต่น้องนำมาปล่อย
ปลาคอกับเป็นทาง เอามา
ปล่อยแล้วค่ะเนาะ มันพันไปแล้วว่าห้อง ตอนอยู่ท่าน
ผมมันสาไปผมตกมา
ใครอยากกินเนี่ยเอากุ้งเสียบเอา เขียนหมูน้อยเสียบกินดีปลาเนี่ย
อืม
หมูน้อยน้ำหัวแล้วก็ยังมีเห็นไหม เอาเขียนหมูน้อยมาเสียบข้าวเย็นหนึ่งไปเอารถแล้ว หมักกิน
มาเสียบลองมือเถอะ เบ็ดก็มี
เสียบเบิ้ล
แต่ว่าหน้ามัน
เป็นงวดที่เหี่ยง
บอก หน้ามันเหมือนเปลี่ยนชื่อนะ ยังออกสีมรกตหน่อย
โอ้น่ะยังไปเบิ่งอยู่ว่า
ลงมันโตนนะแม่ไปไกลๆนี่แหละ
อืม ต่าง
ลงมันโตนลงหน้าต่างเลยนะ มันเต็มน้องกับหัวก็ออกสีเท่าๆแล้วแหละ
หมอเป็ดของพี่ค่ะ หมอซอย
มันแล้วมัน
มันก็ดินให้เนาะ
เฮ้ยเก่งเฮ้ย
น้องเครื่องอย่างบ่ปานใดเนาะมันบ่อยากมาดิเนาะ
มันจะเป็ดแม่ เป็ดแม่ใหญ่ตัวน่ะกับลูกมันลง
ยังเก่งมันก็ลอยลอยไปลอยมาครับก็ขึ้น
บางห้อยสิย่างอยู่น้อง ไม่ช่วยดี
เนาะ น้องน่ะก็ย่างคือกันมันลายเลย ช่วงนั้นเป็ดเอาขึ้นไปดอก
แล้วคืนเขาจะไปเช้าหน่อย
แต่เบิ่งปีสิมาค่ะว่า มีอีกหอย
โอ้ยฝนตกมามันก็ออกมาแล้วแม่
อืม
เธอแซ่แล้วแหละ
ถ้าไปกลนกกไปแม่นะเมื่อใด ปิดก่อน
ยังเห็น
อืมเนาะ
มันเขากลับมันเกิดมา
แล้วให้หน้าให้หน่อยนะตอนสื่อมันย่าง
มีเบิร์ดอยู่ไฮแห่งก็ลายอยู่หน่วยใหญ่
ปวดปวดหน่อยหน่อยก็เนาะ เนาะเขามาปล่อย
ๆเนื้อใหญ่มันกินขาวหลาย เนื้อใหญ่มันหม่ำขาวแล้ว
แบบใหญ่ยังไง
อืม บอแล้ว
เดี๋ยวเขาลองเพลงยังไง
อืมเอาเขาปั้น
จะเอาฟัง
ขาวเจ้ามันอยู่ไม่ยั้ง
มือถือไฟไปทาง เป็นปากมัน น้ำมันยังไง
หอย มันลายแล้วขี้เหือผ่าแล้วก็พูดกันขนาดหอยปังหน่อย
อืม
คนเอาหอยปังมาปล่อย หวานหอยปังกันแซ่บ
อืมหัวเป็นใหญ่
ไปเจอกินเนาะ
ดอกน้อยเป็น เอาเนื้อดอกใหญ่
เอาหางหลอดนะ
เอาแกงกินแล้วเนาะ
กินของเองหน่อยนะ
ช่วยอยู่
แต่ว่า
มีปันกันมากินเนาะ
เพราะแล้วก็บอกปันสิ
เอากินต้มเป็ดเอา แล้วก็ต้มเป็ดแล้ว
เป็ดก็ได้แล้วก็ เฮ็ดก็ได้เลย เราอยู่ผู้เดียวเราแต่ละมื้อในเท่าจอยกัน นั่งบางทีเราก็ไปเล่นห้างค้า
ถ้าเกิดเพื่อนเทิงไปจากนั้น บ่ได้ไปบ่
เพื่อนไป
เทิงหลังแหละนี่
มันก็ว่า
พี่สิบ่มาเด้
เพื่อนน้องล่ะ
น้องอีกคน
จะมาอยู่บ่
น้องก็ว่าพ่อใหญ่
น้องชายเรา
น้องชาย แล้วก็แม่เขาสาวที่ซุกนั่นก็น้องสาวเรา น้องมันก็เบิดครับ
น้องสละ
จุ่มนี่เนาะ
เป็นเบิดจุด
โอ้โอ้โอ้เสือเสือเสือ
เอามือให้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม
พี่น้อง
เบิดอยู่เด้ ขออยู่